อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยืดขาออกไปแล้วก็เอาขาทำแบบนี้ทำแบบนี้ ไม่ใช่
ติดกัน
ติดลงกับพื้นเอออย่างนี้อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษนะคะเอาว่าตามกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
อันข้าพเจ้า
อันข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
นายอารยะยุทธยง
เคยเบียดเบียน
เคยเบียดเบียน
เคยกระทำ
เคยกระทำ
ผิดต่อผู้ใด
ผิดต่อผู้ใด
ชาติใด
ชาติใด
ภพใด
ภพใด
ก็ตาม
ก็ตาม
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอ
จะขอ
โกนหัว
โกนหัว
เพื่ออุปสมบท
เพื่ออุปสมบท
เข้าในพระพุทธศาสนา
เข้าในพระพุทธศาสนา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอแผ่
ขอแผ่
บุญบารมี
บุญบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ประสงค์จะสร้าง
ประสงค์จะสร้าง
ในเขตพุทธศาสนานี้
ในเขตพุทธศาสนานี้
ไปถึง
ไปถึง
คุณบิดา
คุณบิดา
คุณมารดา
คุณมารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ผู้ร่วม
ผู้ร่วม
ในการ
ในการ
บวชครั้งนี้
บวชครั้งนี้
ทุกผู้ทุกคน
ทุกผู้ทุกคน
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
และเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
ทุกภพภูมิ
ทุกภพภูมิ
อันข้าพเจ้า
อันข้าพเจ้า
เคยเบียดเบียน
เคยเบียดเบียน
เคยพลัดพราก
เคยพลัดพราก
เคยก่อกรรมทำเข็ญ
เคยก่อกรรมทำเขียน
มาบัดนี้
มาบัดนี้
ขอแผ่บุญบารมี
ขอแผ่บุญบารมี
ไปยังท่าน
ไปยังท่าน
ท่านใดมีทุกข์
ท่านใดมีทุกข์
ขอพ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ท่านใดมีสุข
ท่านใดมีสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และโปรดอโหสิกรรม
และโปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เวลานี้เป็นต้นไปเทอญ
เวลานี้ เป็นต้นไปเทอญ
ขออนุโมทนาด้วยนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ จงถือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสรณะอันประเสริฐของเจ้า ขอเจ้ากรรมนายเวรที่เคยกระทำมาและเบียดเบียนเจ้ามาตั้งแต่เกิดไม่ว่าชาติใดภพใดขอเขาเหล่านั้นจงได้รับอานิสงส์นี้และอโหสิกรรมแก่เจ้า ขอบิดามารดาของเจ้าทั้งผู้ให้กำเนิดและผู้เลี้ยงดูจงได้รับบุญวาสนาบารมีกับเจ้าทั้งหมด และขอให้ผู้ที่ร่วมทางสว่างไสวชี้แนะเจ้า จนมาถึง การบวชในครั้งนี้จงสำเร็จความปรารถนาสมประสงค์ทุกประการ
เออ
ยังไงนะ ตัดให้พี่มันยาวๆสิ ของฉันตัดแล้วเธออย่ามา
นี่แหละยาว สุดฝั่งนี้แล้วกันเนาะ
เอ ฟังก็ได้
บวชแล้วก็ละทิ้งทางโลกเด้อแล้วก็ ตั้งใจศึกษาพระธรรม โซเชียลก็ไม่ต้องไปเล่นเยอะ ต่อไปก็ คงไม่ได้สอนแหละ แต่อาจจะมาสอนพี่แทน
ก็นิมนต์ไปฉันภัตตาหารแล้วก็ใส่ซองเยอะๆเป็นแสนอะไรนะจากสุรินทร์สู่หนองคายเนี่ย เนาะ
มาโดยคณะทัวร์เลย
เออนั่นแหละ คราวหน้าก็เออนิมนต์ไปใส่ซองห้าหมื่นพอไหมมาโปรดโยมพี่หน่อยอย่างนี้นะ เออ
นะ
มาจ้ะทุกคนทุกคนนะคะ อนุโมทนาด้วยการบวชถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่นะคะ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เป็นกุศลอันยิ่งใหญ่
ไม่รู้แกไปไต้หวันทักไปหาอ้าวพี่พี่อยู่ไหนอยู่ไต้หวันค่ะจะมาไต้หวันเหรอคะ
จะถ่ายรูปร่วมกันเนาะ ส่งไปโกนหัวไป
ไม่โกนมายัง
ไปไปตัดผมเขา แล้วตั้มหลังเมื่อไหร่จะบวช
บวชชีได้ไหม
ก็บวชพระนั่นแหละครั้งหนึ่งแล้ว